اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأفضل المخلوقات. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الحمد لله ก่อนอื่นการน้อมขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตา นะครับฮิดายะห์ตอฟิกให้กับผมและก็พี่น้องรอมัสยิด นะครับอาลียุมอานบานไซโบนะครับทุกท่าน นะครับหน้าที่มีสุขภาพแข็งแรง ที่เป็นผู้ที่มีอีมานเก่งกว่าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เราได้มีชีวิตมีวิญญาณ ได้อยู่ในเดือนรายาบ นะครับณ ต่อไปก็เข้าสู่ชาบาน และไม่รู้ว่าชีวิตของผม ชีวิตของผมพี่น้องนั้นที่ได้พบกับรอมฎอนใหม่ นะครับนั่นคืออยู่ที่อาจันกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละก่อนจะเข้าสู่เดือนรอมฎอน นะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราสมควร นะครับน่า ตั้งมัน นะครับจิตนานะครับน่า ให้มั่นคงนะครับน่าด้วยการที่เราเนียด ว่ารอมฎอนมานี้นั้นเราจะปรับตัว จะแก้ไขตัวเอง จากรอมฎอนที่ผ่านมาเราผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมายังตาเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการอ่านกุรอาน ละหมาดห้าเวลาไม่เคยมายะมาอาเลยต่อไปพี่น้อง เนียดเจตนาไว้ล่วงหน้าว่า จะทำให้ดีมากกว่าเดิม หานั้นแหละ สิ่งเหล่านั้นนั้น ที่เราเนียดเจตนาไปนั้น อัลลอฮ์ จะตอบแทนผลบุญให้กับเราเลย ตราบใดเราไม่ได้ทำไป เราเสียชีวิตก่อนล่วงหน้ารอมฎอนจะมาพี่น้องเอ้ย ตึ้นไปแลกในบัญชีในถุงประดังมาชาตินะตึ้นได้รับแล้ว เพียงแค่เจตนาตั้งใจ ทุกอย่างความดีเราตั้งใจล่วงหน้านะ เราไม่ได้ทำเราตายเสียก่อนนะเราได้รับแล้ว แต่เราไม่ได้ตั้งใจได้มันนะครับ มันน่ากลัว นะครับเราไม่ได้มีความตั้งใจว่าล่วงหน้าไม่แก้ไขปัญหาเลย เรามาดอแต่ผ่านมานั้น เราไม่เคยได้ตะเราะเวห์ก็เหมือนเดิมตะเราะเวห์ แต่เรามาดอที่ถึงมาเลยหลังก็เหมือนเดิม เราไม่มีความนึกคิด นะครับหน้าที่จะอยากทำไว้นะครับให้ได้ดีเหมือนเดิม นะครับ ถ้าเรามีแต่เรื่องราวของดุนยาสิ่งเดียวพี่น้องครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่เดือนชาบาน พอแรงถึงชาบานปั๊บ ที่นี่สิ่งหนึ่งก็คือ จิตใจของผมจิตใจของพี่น้องนั้น นะครับน่า จะต้องรอคอยในการที่ นะครับน่า การทำอามันอิบาดะห์ชิ้นนึงก็คือค่ำคืนนิสฟุชาบาน พอแรงคืนนิสฟุชาบานนี้นั้น พี่น้องให้เวลากับตัวเองเนาะ รอคอยเนาะให้เวลากับตัวเอง มัสยิดใน ที่เขาอ่านยาซีนสามจบ เขามายังสู่หน้าซองหรอกอาอ่าน นะครับหน้าเรามาร่วมกัน นะครับคืนนิสุชาบานตกในวันไหนพี่น้องก็ไปฟังในจุฬาเขาประกาศก่อนว่าเขาเดือนชาบานวันไหนก็นับไปเลย ส่วนในแต่สุเราในแต่เขาทำนูรีเขาทำการอ่านยาซีนสามจบสุเรานั้นนั้น เขาจะมีการทำกันไล่แห้งนั่นแหละถึงเราให้เวลา เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออามันอิบาดะห์บัญชีของเรารอบปีนั้น อัลลอฮ์จะเก็บผับเก็บไว้ นะครับในคืนนิสุชาบานแล้วก็จะมีบัญชีไม่ เทเราทำทั้งความดีและความชั่ว นะครับน่าเปลี่ยนไหมเรามาหนังอายะที่สามจบอ่านครั้งที่หนึ่งเพื่ออะไรอ่ะตัวของเราเอง ให้เราดูอานะครับ ดูอาครั้งแรกให้เอาอายุยืนยาวอยู่ในอามันอิบาดาต นั่นเพื่อบัญชีเราเอง ไม่ได้เพื่อบัญชีอามันอิบาดาตของลูกเมียเรา ถ้าเราไม่มาอ่านเราไม่มารวมกับเขาตกลงว่า เราบัญชีนั้นนั้นเราไม่ได้ข้อดุอาจากอัลลอฮฺตาลาเผื่อที่จะให้อายุยาว อ่านครั้งที่สองยาซีนรอบที่สองนั้นเพื่อให้เรานั้น ได้ผลจากบาลา นะครับภัยพิบัติในโลกดุนยาปัจจุบันนี้มันมากแรง ถึงนั้นเลยเราต้องมอบให้อัลลอฮ์การใช้ชีวิตดุนยานี่นะ ที่ไปไหนมาไหนขึ้นรถนะอย่าลืมบิสมิลลาห์ให้มังมานะครับอ่านบิสมิลลาห์ขึ้นรถ ดูอาอายะกุรซีพอได้อ่ะพอชีวิตชะตากรรมของพวกเรานี่คืออุบัติเหตุบนถนนนั้นไม่อยากให้รู้ หานั้นเลยเรามาอ่านดูอาในคืนนิสฟุชาบานรอบที่สองเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้เราพ้นจากบาลา นะครับที่ดักหน้าเราอยู่ ตอนนี้มาเหตุการณ์ณตอนนี้ นะครับไม่ใช่ท่านคิด ใช่ไหมนู่ปั๊บไปเลยล่ะยี่สิบว่าซอบรถไฟฟ้า นะครับติดเทนหล่นหล่นไป นะครับหลังจากนั้นมาเลยล่ะ นั่นเหตุการณ์ที่เรามองไม่เห็นหาถึงนี้แหละชีวิตเราทุกคนนั้นต้องดูอาอย่างเดียว ต้องบอกไม่ไอ้อัลลอฮ์คืนนิสฟุชาบานเขาทำที่ไหนเราไปร่วมอ่านยาซีนด้วยเขากัน ให้อัลลอฮ์ตาลาได้ดูแลชีวิตของเราเราจะมอบไม่ให้พระองค์อ่านรอบที่สามนะครับหน้าให้เราได้มีริสกีที่บารากาศ ทำงานมาห้าค่ากาค้ายกันนะครับที่เราได้ใช้นะให้เป็นบารากาศ ให้อัลลอฮ์ดูแลเราเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่มีเนื้อเลือดเทสะอาดสักทีเวลาโดอาอัลลอฮ์จะได้รับมาอย่างอันนั้นแหละนิสฟุชาบานนั้นเป็นคำคืนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พิเศษอย่างหนึ่ง นะครับ มีประวัติศาสตร์หนึ่งผมจะเล่าให้ฟังนี่ผมขัดออกมาจากกิตาบญัมอุลฟาวาอิด นะครับ ครั้งหนึ่งนั้น lalu Isa di atas satu bukit นบีอีสานั้น แกขึ้นไปภูเขาแห่งหนึ่ง maka melihat padanya satu batu ปรากฏว่าแกเห็นก้อนหินก้อนหนึ่ง นะครับ berhampar putih ก้อนสีขาว ก้อนหินก้อนสีขาวตั้งอยู่ก้อนใหญ่เลยบนภูเขานั้น Maka berkeliling dengan dia Isa, Nabi Isa ก็เลยเดินเวียนเล่เล่เล่แล้วมันแปลกจากก้อนหินนี่ตอนก้อนสีขาวไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแกเดินเวียนรอบข้างหมดนะครับหน้า dan nah takjub ia daripada batu itu แกแล่ด้วยความที่สงสัย นี่ยุคของนบีอีสานะไม่ใช่ยุคนบีเรานะนะครับ พอนบีอีสาเดินแล่ปั๊บแกได้สงสัยครับ maka mewahyukan Allah kepada Isa ปรากฏว่ามีองค์การมีวายูจากอัลลอฮ์นะครับหน้าไม้ท่านนบีอีสาว่า adakah engkau berkehendak bahawa aku nyata bagimu อีสาเอ๋ย เจ้าอยากที่รู้ไหมว่าอะไรมีอยู่ในก้อนหินนี้ ที่เจ้ากำลังสงสัยอยู่ นะครับเจ้าอยากที่รู้ไหมว่ามันเป็นก้อนหินอะไร นะครับน่าที่เจ้าสงสัย Bagimu yang terlebih heran daripada barang yang engkau lihat ที่เจ้าสงสัยอยู่นะเห็นว่าเป็นก้อนหินอะไรที่เดินเวียนแล่อยู่ Kata Isa bahkan Nabi Isa ว่าอยากจะรู้จังว่ามันเป็นก้อนหินอะไรที่สีขาว นะครับ Maka berbelah batu itu ปรากฏว่าอัลลอฮ์ นะครับให้ก้อนหินนี่นั้นแตกนะครับน่าแยกสอง นะครับต่อหน้าท่านนบีอีสา Daripada seorang lelaki ปรากฏว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งมนุษย์นี่คนแบบเรานี่แหละ อยู่ในก้อนหินนะ นะครับนั่งอยู่ในก้อนหินนะ pada tangan lelaki itu tongkat yang hijau ผู้ชายนั้นนั้น กุมไม้เท้าสีเขียว นะครับถือไม้เท้าหนึ่งสีเขียวนะครับ Dan ada pada lelaki itu pohon kayu inab และข้างหน้า ของผู้ชายนี้นั้นมีต้น นะครับต้นองุ่นอยู่ต้นนึง นี่เขาเรียกว่าวาลียุลลอฮ์ถ้าเราได้เรียนกิตาบวาลียุลลอฮ์คือผู้ที่การามาตที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้พิเศษอยู่ในเรื่องอิบาดาตลอดมนุษย์นี่แหละคนธรรมดาเนี่ยไม่ใช่มาลาอิกาต นะครับ ข้างหน้านั้นมีต้นองุ่นอยู่ Maka berkata lelaki itu ผู้ชายคนนั้นก็ พูดกับท่านนบีอีสาว่า inilah rizkiku pada tiap-tiap hari ลูกองุ่นต้นองุ่นนี่แหละเป็นริสกีที่ข้าพเจ้ารับประทานอยู่ ทุกวันที่อยู่ในก้อนหิน นะครับที่รับประทานอยู่มันเป็นต้นองุ่นที่มาจากสวนสวรรค์ นะครับทำอิบาดะห์จะไปเรื่อยๆนะครับน่ารับประทานต้นองุ่นนั้นไปเรื่อยๆนี่ไม่มนุษย์ เพราะไม่ใช่มาเลกาแต่ถ้าว่ามาเลกานั่นคือไม่กินไม่ดื่มนี่มนุษย์ต้องกินนะครับโดยเหตุนี้แหละอัลลอฮฺตะอาลาให้ผู้ชายนี้นั้นมีความพิเศษการอมาต โยมาเวนะนบีอีสาก็ถาม maka sembah Isa berapa lama engkau duduk mengerjakan ibadat akan Allah di dalam batu itu และท่านทำอิบาดะห์ในก้อนหินนี้นั้นประมาณกี่ปีแล้ว นะครับอิบาดะห์อยู่อายุมากี่ปีนานไหนเลยแล้วนบีอีสาถามนะครับ Kata lelaki itu ผู้ชายนั้นตอบว่า masa empat ratus tahun เราทำอิบาดะห์มาสี่ร้อยปีเลย ถึงลองเลยนะ เนี่ย ถ้าคนนี้อัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์จะลาตารักษาดูแลทำอิบาดะห์มาสี่ร้อยปี ลองเลยที่อายุผู้ชายคนนี้นะ ตั้งแต่ยุคสมัยไหนเลยมาถึงยุคสมัยนบีอีสานะสี่ร้อยปีทำอิบาดะห์อยู่ ที่บอกให้ฟังว่า สมัยก่อนนั้นถ้าหากว่าที่ทำอิบาดะห์นั้นให้ให้ได้มากนั้นมันต้องใช้เวลา นะครับแต่ว่าณยุคนบีมุฮัมมัดนั้นทำอิบาดะห์นั้น ไม่ใช่ต้องใช้เวลามาก เราได้รับฟรีๆเพียงแค่ว่าให้เราขยันนี่ กับอิบาดะห์ชิ้นที่เราอยากทำนะ เราก็จะได้เต็มที่ นะครับไม่เหมือนยุคก่อนนะถ้าว่าต้นอยากได้อิบาดะห์นะครับนะสี่ร้อยปีนั้นต้องทำอิบาดะห์ให้ได้ถึงสี่ร้อยปี นี่ผู้ชายคนนี้นะ ทำถึงสี่ร้อยปีอิบาดะห์ถึงลองเล่ที่นบีอีซาไปเห็นแปลก Maka sambahnya Isa, Nabi Isa ก็เลยพูดว่าเฮตุฮันกูโอพระเจ้าของเราอัลลอฮ์ Tiada aku sangka bahawasanya engkau jadikan kejadian yang terlebih afdal daripada lelaki itu. ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถเหลือเกินผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่ประเสริฐมาก นะครับอยู่กับโลกองุ่นนะครับทำอิบาดะห์ถึงสี่ร้อยปีเป็นผู้ที่บารักาที่สุดเปิดมันอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยพูดกับนบีอีสาว่า Barang siapa sembahyang pada malam nisfu Sya'ban daripada umat Muhammad. อีสาเอ๋ยเจ้าโรมายอ่ะ ถ้าใครมายังในค่ำคืนนิสฟูชะบานแค่ซ่องรอกอาหารนะ นะครับนะ maka ia terlebih afdal daripada ibadah empat ratus tahun. เขาจะได้ผลบุญเหมือนผู้ชายนี่ทำอิบาดะห์ถึงสี่ร้อยปี ถึงลองเล่เลย เรามีโอกาสเรามีเวลา คืนนิสฟูชะบานมานั้น เรามาร่วมทำละหมาดซ่องรอกาอ่านมาอ่านยาซีนสร้างจบเราจะได้ผลบุญ เหมือนชายคนนี้ทำอิบาดะห์สี่ร้อยปีต้นเอาไปเลย ทั้งทั้งเทวะต้นไม่ใช่ต้องไปอยู่ทำอิบาดะห์สี่ร้อยปีต้นมาร่วมให้เวลากับตัวเองหยุดพักงาน คืนไหนไปคืนนิสฟูชะบานซอกทำเลยให้ดีย้ายผ่าน ต้นมามายังซอรอกาต้นเอาไปเลย ผลบุญนั้นเหมือนทำอิบาดะห์สี่ร้อยปีแบบผู้ชายคนนี้ นี่เห็นไหมอ่ะเรานี่เกิดมานะอยู่ในอยู่อุมารนะอยู่อามานะ ต้นก็โชคดีนะ นะครับทำความดีนิดแต่อัลลอฮ์ทวีคูณแถมโปรโมชั่นให้มาก เนี่ยไม่ดีใจถึงเราภูมิใจในตัวเองแต่เกิดมาเป็นอิสลามนะครับแต่เกิดมาอยู่ในอุมมะนบีมุฮัมมัด รักษาตัวเองอันอิสลามให้แน่นเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเราจะเป็นคนหนึ่งถูกอิบาดะห์เราทำไปเราจะได้ทวีคูณยิ่งใหญ่แบบนี้ Maka kata Isa, mudah-mudahan orang ah, aku daripada umat Muhammad. ท่านนบีอีสานะอิจฉาเลย นั่นตั้งๆที่ว่านบีมุฮัมมัดไม่ใช่เกิดที่นะ ในยุคนั้นนะแต่นบีอัลลอฮ์เล่นถึงนบีมุฮัมมัดเลย ตึ้นแล่และมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดเราเป็นอุมมะที่ได้อยู่มาในยุคที่ประเสริฐที่สุด พยายามเรียนศาสนาเนาะให้เข้มแข็งอีมาน ให้รู้จักตัวเองว่าเกิดมาเป็นอุมมะนบีมุฮัมมัดเป็นอิสลามที่แท้จริง นะครับอย่าละเลยนะครับกับการได้มีชีวิตที่เกิดมาในยุคนี้นั้นให้มันคุ้มค่า นะครับนบีอีสาอิจฉาเลยว่าโอ้สุดยอดจริงโบอุมมะนบีมุฮัมมัดนี่ นะครับทำอิบาดะห์คืนนิสฟูชาบานซอกหรอกหาหรอกมาได้ผลระเบิดเหมือนชายคนนี้ต้องมานั่งทำอยู่ตั้งสี่ร้อยปี นะครับนะมันเป็นคือที่เป็นอุมมะที่อัลลอฮ์ให้ยิ่งใหญ่จังนบีอีสาว่าอยากจะมาเกิดในยุคนี้เตียง ใช่ไหมอ่ะแต่ท่านนบีอีสานั้นไม่ได้เสียชีวิตที่ ตอนนี้ยังมีมีชีวิตเลยมนุษย์ที่อายุยาวที่สุดในโลกคือนบีอีสา นะครับน่าหาถึงนี้แหละเรานั้นเขายังอิจฉาเราให้เรานี่ยังไม่เห็นขาตัวเองเลย นะครับยังปล่อยปละช่วยมือเรื่องราวของศาสนาเราไม่เก็บเกี่ยวมายังหาเวลาบางส่วนนั้นทำเล่น นะครับทำเฉยเลยตึงน่าคิดนะเราเป็นนักคิดตัวเองให้มาก็เลยกันว่าเราได้เกิดมายุคนี้นะให้เราดีใจนะครับพยายามศึกษาเรียนศาสนาให้รู้กับชีวิตการใช้ชีวิตของเราที่ดีงามนะครับน่าเป็นชีวิตที่งดงามสวยงามที่อัลลอฮ์เมตตาเรา คืนนิสฟูชาบานนั้นในค่ำคืนนั้นอัลลอฮ์จะอภัยบาปให้พี่น้องเฮ้ย อัลลอฮ์จะอภัยบาปให้กับใครอ่ะ กับคนที่ข้อดูอากับคนที่มานั่งรวมอันยาซีนสามจบมายังสุนัขสองรอกาตนะครับแล้วก็น่าในยามกลางคืนอัลลอฮ์อภัยให้แต่อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้แค่หกคนนี้ วันนี้ตื่นฟังเลยหกคนนี้นั้น ตื่นเราไปปรับตัวเองต่อบาทถ้าว่าตื่นอยู่ในหกกลุ่มนี้นั้นเข้มต่อบาทให้เร็ว นะครับน่ายังท่านมีโอกาสเรายังไม่สาย ในหกกลุ่มอัลลอฮ์จะไม่อภัยบาปให้ในค่ำคืนนิสุชาบานหนึ่งก็คืออรังยังคือการเมนุมอารอคนที่อยู่ในเรื่องการข้องมึนเมา อยู่ในเรื่องของการอบายมุข นะครับน่าสิ่งเสพติดไม่เลิก นะครับข้องเมาข้องยันนี่ชอบเหลือเกินไอ้เนี่ย อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้คนแบบนี้ นะครับน่า น่า อัลลอฮ์ไม่มามาไม่อภัยให้ในค่ำคืนนิสุชาบาน ข้อที่สอง orang yang derhaka dua ibu bapa คนที่ทรยศต่อพ่อแม่ คนที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ ไม่ไปข้ออีเซนไม่ไปข้อมาอาบถึงยุคสมัยนี้นั้น โดยเฉพาะ แยงเทดิน กับหมานี่ไม่ไปห้าเลยบางคนนั้น ความวิกสัตว์นั้นเห็นไหมอ่ะ นี่บ่งบอกว่าเพื่อเราทรยศต่อพ่อแม่คืนนี้สุชาบานนั้นโอกาสของเราอัลลอฮ์จะไม่อภัยให้ นะครับกับพ่อแม่ต่อให้แกจะเป็นคนแบบไหนไม่ชอบเราก็ตามเราเกลียดมันผือก็ตามครับเราต้องดีกับหมา เพราะว่าให้อัลลอฮ์อภัยให้พี่น้องอย่าลืมนะ พ่อแม่นั้นลิ้นหมานั้นตัวเรามาเป็นรหัสที่อันตรายที่สุด อย่าให้หมาข้อดุอานะเรื่องอะไรเกี่ยวกับโลกนะอัลลอฮ์รับหมด นะครับที่ให้เกิดอุบัติเหตุที่ให้เป็นอะไรอัลลอฮ์รับหมด ลิ้นหมานั้นนะครับอาถึงนี้แหละ กับพ่อแม่นั้นเราต้องรักให้มาก ใครทำให้พ่อแม่น้ำตาตกแค่ยอดเดียวหรอกไม่ต้องมากยอดเดียวหรอก ตัวของเตือนนั้นเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกเลย นะครับอ่าเนี่ยพ่อแม่เราต้องมีความหวังต้องรักอย่าทิ้งท่านต่อให้ท่านไม่มีไรเราต้องรักอย่าไปสัตว์ว่าบ้านคนชารานี่ส่วนมากยุคสมัยนี้มันกวนไม่มีเวลาจะมานั่งเล่นตัวซับที่มานั่งเฝ้าหมารู้ต้องเลี้ยงดูอ๋อหล่อมันไล่อย่างให้ไหมอ่ะนี่บททดสอบเราต้องรักพ่อแม่ใครเททรยศต่อพ่อแม่ คืนนิสุชาบานอัลลอฮ์ไม่อภัยให้เลยนะครับแต่สามก็คือ orang yang kekal dalam zina คนที่อยู่ในเรื่องชอบการทำซีนา ชูสาว นะครับหน้าเรื่องซีนานี่ชอบนะครับหน้า ตรงนี้นะคือพบนะครับหน้าเนี่ยไม่เว้นนะครับ มีผู้เด็กมีแฟนต้องนิกายทุกลักษณะ เราเนี่ยแต่ผ้าซอนไทยที่ผ้าเถียนะวัยรุ่นข้อเตือนทางนั้นนั่นคือซีนาที่เรามองไม่เห็น นะครับน่านิกายจบเสีย ฮะมันจะได้เป็นเมียเราเสียเลยใช่ต่อมันจะได้โวยวายจะได้เสียใจ นะครับแต่ถ้าเราอยู่ในเรื่องการทำซีนามาตลอดคืนนิสุชาบานพี่น้องครับโอกาสที่จะอัลลอฮ์อภัยนั้นยากนะครับวันนี้นั้นเราแก้ไขตัวเองดูแลตัวเองนะครับในเรื่องอารมณ์นับสู้อารมณ์ของชายผู้ชายนี่มันแรงนะครับถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะเรามาจับตามอารมณ์แล้วก็นะครับลงให้นะครับให้สังคมเห็นชัดเจนนั่นแหละเขาเรียกซีนาที่เรามองไม่เห็นนะครับวันนี้เราต้องพยายามห่างไกลให้มากนะครับนะข้อที่สี่ orang yang banyak berkelahi คนที่ชอบทะเลาะวะเวนะครับทะเลาะกับผู้อื่นนะครับไม่อาจมีเส้นนะไม่มาอับให้นะครับเนี่ยกลุ่มนี้กันข้อที่ห้า orang yang melaku kepada berjualan dengan sumpah dusta คนเตะขาค่าย ขาค่ายชอโกงแล้วก็ชอบสาบานเท็จ นะครับสาบานเท็จของดีราคานะครับหน้านี่ของดีนะครับหน้าซื้อไปตะวันลอได้นะครับบางที่ใช้กุรอานมาทำเล่น นี่บอกอะไรอ่ะคนสาบานเท็จนี่อัลลอฮ์จะไม่อภัยให้กันต่อไปกลุ่มสุดท้ายที่ฮอกก็คือ orang yang mempelagakan orang supaya berkelahi คนที่ชอบยุแย่ให้คนทะเลาะกันถึงยุคสมัยนี้หมางนั้นอยู่เฉพาะในโซเชียลนะ นะครับโซเชียลนี่คือเป็นเป็นตัวอันตรายสิ่งหนึ่งแหละแต่ยุแย่กันนะครับคนนู้นหลอกคนนี้หลอกไอ้ไม่อ่ะแต่แรงเหนือคนนู้นแรงเหนือคนนี้ไม่พอใจกันไอ้ไม่นั่นบอกว่าเรานั้นใช้เทคโนโลยีก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่ายุแย่เรื่องของคนอื่นนั้นอย่ามาสนใจแรงสนใจเรื่องของตัวเองให้มากที่สุดกับครอบครัวและเราก็จะปลอดภัยนี่วันแห่งการเตะอัลลอฮ์จะอภัยให้เรานั้นถ้าเราอยู่ในฮะในหกกลุ่มนี้นั้นเราจะเป็นคนหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มาอับไม่อีเซนให้เรานะครับในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ศรัทธาอยู่ในอามันอิบาดะห์เราพยายามนะครับตัวเราเองให้อยู่ในหลักการศาสนาพยายามตัวเราเองให้พ้นจากกับดักของดุนยาอย่าลงไหลกับมันมากแรงพยายามนึกถึงเรื่องความตายให้มากที่สุดและเราก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับน่าไม่ทิ้งเรื่องอามันอิบาดะห์การถือศีลรอมฎอนมาศึกษาเรียนรู้ให้มาเพื่อตัวของเราทุกคนการเนียดบวชว่าพือนะครับน่าพอรอมฎอนมานั้นอย่างนึงคือเนียดบวชทั้งเดือน นะครับตักลิกตามอิหม่ามฮานาฟีนั้นได้เหมือนกันและก็เนียดบวชทุกคืนนั้นตามอิหม่ามชาฟีอีเวลาเราลืมเรากันไงเนียดบวชทั้งเดือนทั้งผือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นเราต้องไปศึกษาล่วงหน้าเพื่อให้เราทุกคนนั้นเข้มแข็งและเป็นคนที่มีอีมานจะได้ปลอดภัยหลังจากเราตายไปแล้วนะครับก็ทำดีละวันนี้ผมก็ได้ถ่ายเอกสารมาให้การเนียดบวชทั้งเดือนเนียดบวชทุกวัน แล้วก็การละศีลอดผมตั้งว่างไว้บนเทนะครับหน้าบนตู้บริจาคนะต่อเดี๋ยวพี่น้องคนไหนสนใจก็อยากที่ได้ก็เอาไปเลยครับไม่ใส่นะครับเอาไปเลยนะครับหน้าเผื่ออะไรอ่ะเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้ากับตัวของเรานะครับหน้าเอาเราไปติดไว้ที่ฝ้าผนังบ้านเผื่ออะไรอ่ะเผื่อเราจะได้เนียดบวชทั้งเดือนไว้ล่วงหน้าเผื่อกันลืมไงเพราะว่าการบวชรอมฎอนนั้นถ้าใครไม่เนียดนั้นถือว่าการบวชเขาไม่ซ้อวันนี้ขอให้ทุกคนนั้นมีอีมานและสำเร็จในการใช้ชีวิตดุนยานี้นะครับไปพบอัลลอฮฺตาลาโดยอัลลอฮฺตาลารักอัลลอฮฺไม่โกรธนะครับนะให้เราทุกคนได้รักษาละหมาดห้าเวลานะครับนะจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างเราเถิดอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลาซอลิฮันฟะลินัฟซีวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบินอายาติวะซิกรินฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัสซามีอุลอาลีมวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المصابيح الغرار أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين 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 يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.